สวัสดีครับ ผมนะครับผมเจ๋งครับวันนี้ก็จะมาทำนะครับผมภาระงานนะครับครูดีในดวงใจนะครับซึ่งครูดีในดวงใจของผมนะครับผมก็คือนะครับผมคุณครูตูมตามนะครับผมคุณครูอนุชิตศรีสุนาครัวนะครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คุณครูตูมตามกันนะครับกับหัวข้อ ทั้งหมดนะครับผมโดย อันที่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะให้ครูตูมตามนะครับเล่าเกี่ยวกับประวัติตัวเองนะครับผมโดยย่อสักเล็กน้อยครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายอนุชิตศรีสุนาครัวนะครับ ชื่อเล่นชื่อครูตุมตามนะครับ จบจากโรงเรียนบ้านเชียงวิทยานะครับ ในระดับมัธยมศึกษานะครับ แล้วไปต่อ ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีในคณะวิทยาศาสตร์สาขาวิชาชีววิทยาครับ
ครับผมแล้วก็ข้อต่อไปนะครับผมเพราะเหตุใดนะครับจึงเลือกที่จะประกอบอาชีพครูครับ
ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็คือขอเท้าความก่อนว่าตอนแรกไม่ได้ประกอบอาชีพครูนะครับ เนื่องจากว่าตัวเองไม่ได้จบสายครุศาสตร์นะครับ จบสายวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ว่าใฝ่ฝันว่าอยากจะ ทำงานในด้านราชการนะครับ แล้วก็อยากจะอยู่ในหน่วยงานราชการนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่าตัวเองเป็นเด็กกิจกรรมแล้วชอบพูดคุยอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าสิ่งที่มันน่าจะเหมาะกับตัวเองคือการพูดการสื่อสารนะครับ ช่วงแรกๆเราก็ไปเป็น สอบเป็นนักวิชาการนะครับ ตามมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ แล้วก็อยู่ไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็ผันตัวเองมาอยู่ใน แวดวงของ การศึกษาในระดับ นักเรียนนะครับ ก็เริ่มคลุกคลีเริ่มศึกษามาก็เริ่มชอบนะครับ เนื่องจากว่าคุยกับเด็กแล้วรู้สึกว่าสนุกนะครับ มีความสุขที่เห็นรอยยิ้มของเด็กๆ แล้วก็สอนเด็กที่เขาไม่รู้นะครับ ให้เขารู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสอนเกี่ยวกับวิชาการนะครับ แล้วก็ ด้านทักษะชีวิตหรือ สอนให้เขามีทัศนคติในด้านบวกนะครับ เพื่อที่จะให้เขาไปใช้ชีวิตในอนาคตของเขาได้ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เลยมันเป็นความสุขที่ได้ทำตรงนี้นะครับ ก็เลยเลือกที่จะประกอบอาชีพครูครับ
ครับผมสำหรับต่อไปนะครับผมครูตูมตามนะครับมีวิธีจัดการกับความเครียดหรือว่ามีวิธีแก้ปัญหาในชีวิตอย่างไรบ้างครับ
ครับ เวลามีความเครียดนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของเป็นครูเนี่ยจะมีเรื่องของภาระงานที่ ไม่ใช่เรื่องของการสอนเนี่ยเยอะนะครับแล้วด้วยที่ว่า ก็เป็นรุ่นพี่นะครับด้วยนะครับเป็นรุ่นพี่ในสาขาการสอนวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับก็ทั้งรับเอกสารของโรงเรียนด้วยก็จะมีภาระที่มันเพิ่มมากขึ้นเป็น2เท่าจากที่เคยทำปกติอยู่แล้วก็จะมีความเครียดเป็นเรื่องปกตินะครับในการจัดการความเครียดของตัวเองนั้นก็โดยปกติเลยก็จะไปนั่งชิลๆนะครับนั่งชิลๆเนี่ยไม่ได้ไปร้านเหล้าครับแต่ว่าจะไป ในที่มันสงบเงียบอย่างเช่น ในสว่างแดนดินจะอยู่ใกล้อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กก็จะขึ้นไปไหว้พระที่วัด นะครับแล้วก็ขี่รถเล่นดูชมนกชมไม้อะไรไปนะครับเพื่อให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายเพื่อหรือว่าเอาตัวเองออกจากสิ่งที่มันดูวุ่นวายอย่างเช่นสังคมเมืองมันดูวุ่นวายเกินไปมันทำให้เราฟุ้งซ่านเราก็ไปอยู่เงียบๆคนเดียวนะครับดูนกดูไม้ดูอะไรดูธรรมชาตินะครับให้ธรรมชาติได้สอนได้กล่อมเกลาเรานะครับเพื่อให้เราเย็นลง นะครับหรือ นะครับถ้าเราไม่มีเวลาทำแบบนั้นนะครับสิ่งที่ทำมาตลอดก็คือนะครับจะนั่งฟังเพลงนะครับหรือบางครั้งก็นั่งสมาธิครับ
ครับผมข้อที่4นะครับครูตูมตามมีวิธีดำรงชีวิตอย่างไรให้ประสบความสำเร็จครับผม
ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอบอกว่าความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันจะไม่เท่ากันนะครับบางคนอาจจะมองว่าการเรียนจบสูงๆเนี่ยคือประสบความสำเร็จบางคนได้ทำงานดีๆได้บรรจุข้าราชการอันนี้อาจจะมองว่าเป็นความสำเร็จแต่ความสำเร็จสำหรับ ในตัวผมเองนะครับก็คือการเลี้ยงดูครอบครัวนะครับให้ มีอยู่มีกินนะครับดูแลรักษาเขาได้ในเมื่อเวลาที่เขาเจ็บป่วยอันนี้ก็ถือว่าสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับส่วน สิ่งที่ทำให้ผม ทำทุกวันนี้ขึ้นมาได้นะครับส่วนหนึ่งก็มาจากครอบครัวนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากครอบครัวฉะนั้นนะครับเวลามีอะไรนะครับก็จะนึกถึงครอบครัวเป็นหลักนะครับนึกถึงคนที่อยู่เบื้องหลังที่จะช่วยดันให้เรามาถึงทุกวันนี้นะครับเป็นพลังบวกนะครับเป็นแรงผลักดันที่จะ ดันตัวเราให้ขึ้นมาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็จะนึกถึงครอบครัวเป็นหลักนะครับ
ครับผมสำหรับหัวข้อต่อไปนะครับ ครูตูมตามมีผลงานอะไรที่ภาคภูมิใจไหมครับผม
ครับสำหรับผลงานนะครับผลงานที่ภาคภูมิใจอันนี้จะไม่เป็นกิจจลักษณะนะครับเนื่องจากว่า เราก็ทำหลายๆอย่างนะครับเราไม่ได้มองว่าจุดใดจุดหนึ่งเป็นสิ่งที่ เป็นจุดเด่นของเรานะครับแต่เราทำด้วยหน้าที่ด้วยใจที่เรารักนะครับแต่สิ่งที่ ภาคภูมิใจมากที่สุดเลยก็คือนะครับสอนเด็กนะครับสอนเด็กที่กลุ่มที่เขาไม่ได้ให้เขามีความแอคทีฟมากยิ่งขึ้น นะครับให้เขาได้หนังสือนะครับให้เขามีความสนใจในเรื่องของการเรียนและปรับทัศนคติของเขาได้อันนี้เป็นสิ่งที่ภูมิใจมากที่สุดนะครับอาจจะยังไม่ใช่เป็นผลงานนะครับเนื่องจากว่าในสิ่งที่ทำได้ยังไม่ใช่เด็กที่เป็นเด็กกลุ่มใหญ่นะครับจะเป็นเด็กกลุ่ม ส่วนกลุ่มน้อยๆนะครับแต่ว่าก็จะพยายามพัฒนาให้ได้กลุ่มเด็กที่ มากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้อนาคตของเด็กทุกคนเนี่ย นะครับได้ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับผมหัวข้อต่อไปนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของครูตูมตามคืออะไรครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือครอบครัวครับรองลงมาก็คือ เด็กๆที่เราดูแลนี่แหละครับก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของเรานะครับ
ครับผมหัวข้อสุดท้ายนะครับครูตูมตามมีหลักธรรมหรือว่าคติใดครับผมในการดำเนินชีวิตครับ
หลักธรรมนะครับก็ อริยสัจสี่ครับอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆได้ นะครับผมก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ
ครับผมสำหรับ ของผมนะครับพงศกรมาชัยยานะครับรหัสนักศึกษา6443 <laughs> ขอจะไปได้สวัสดีครับ ครับผมต่อไปนะครับผมข้อที่4นะครับครูตูมตามมีวิธีการดำรงชีวิตอย่างไรให้ประสบความสำเร็จครับผม
การดำรงชีวิตให้ประสบความสำเร็จนะครับซึ่ง ขอไปก่อน
ครับผมสำหรับหัวข้อต่อไปนะครับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของครูตูมตามคืออะไรครับผม
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือครอบครัวนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือครอบครัวด้วยความที่ว่าตัวเองก็ไม่ได้มีครอบครัวเป็นของตัวเองก็ยังจะมีพ่อมีแม่ อันนี้ยังคอยดูแลเราอยู่เราก็ต้องกลับไปดูแลเขานะครับเพราะว่าถึงจะอายุเข้าหลักสามแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีโอ้ยเอา
ครูตูมตามตามหาเลขอะไรอยู่ครับ
9
566556ตอนนี้ครูดีในดวงใจของครูเจ๋งนะครับกำลังซื้อลอตเตอรี่นะครับผมอันนี้ ไม่ผิดจรรยาบรรณครูนะครับเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์นะครับเย็นนี้กัน7 หัวข้อ
จรรยาบรรณบ่มีคุณจันไล่ล้วนๆ
มี56ไหมครับ
ไม่ตัดออกนะคลิปนี้นะ